น้ำถือเป็นสิ่งที่คู่กันกับอาชีพเกษตรกรรม ดังนั้นการจัดการน้ำที่ดีจะส่งผลต่อรายได้ และอาชีพของพี่น้องเกษตรกรไทย และเพื่อต่อยอดการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ จากหลักการโคกหนองนาโมเดล ตามศาสตร์พระราชา บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.โดยโครงการ เอส วัน ได้ร่วมมือกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดสุโขทัย ดำเนินโครงการธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งมี สอง ระบบ ได้แก่ธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด เหมาะสำหรับพื้นที่แปลงเกษตรขนาดใหญ่ จะมีการขุดบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ และลึกพอที่จะส่งน้ำลงไปเก็บไว้ยังใต้ดิน เพื่อให้สามารถสูบน้ำจากบ่อมาใช้ได้โดยตลอด และเมื่อปริมาณน้ำลดลง น้ำจากใต้ดินก็จะซึมซับกลับเข้ามาเติมเต็มปริมาณน้ำในบ่อให้มีน้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยปตท.สผ.ดำเนินการแล้วหนึ่งแปลง ที่พื้นที่กสิกรรมของเกษตรกรหมู่สามตำบลคลองพิไกร อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร สำหรับธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด คือการนำน้ำผิวดิน โดยเฉพาะพื้นที่น้ำท่วมขัง ลงไปเก็บใต้ดิน ผ่านบ่อที่ขุดลึกเป็นแนวดิ่ง ประมาณ แปดถึงสิบ เมตร และเสริมความแข็งแรง เพื่อไม่ให้ดินถล่มด้วยบ่อซีเมนต์ทรงกลม รัศมีประมาณ สอง เมตร โดยการเปิดช่องผิวดิน เช่นเดียวกับระบบเปิด แต่ขนาดจะเล็กกว่ามากเพื่อไม่ให้เสียเนื้อที่ผิวดินในการทำการเกษตร ซึ่งปตท.สผ.ดำเนินการแล้ว สอง แปลง ที่พื้นที่กสิกรรมของเกษตรกรหมู่หนึ่ง ตำบลคลองพิไกร อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร และหมู่ แปด ตำบลหนองหลวง อำเภอลานกระบือ จังหวัดสุโขทัย
ปัจจุบันนี้ก็ได้ ธนาคารน้ำใต้ดินตัวนี้มาเนี่ยคือน้ำก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะเผื่อแผ่ให้กับเกษตรกรในรอบข้างได้เราก็สามารถที่ที่จะปลูกพืชสร้างรายได้ได้มากขึ้น
ต้องขอขอบพระคุณที่มาช่วยในเรื่องทำธนาคารน้ำใต้ดิน จากเมื่อก่อนที่น้ำมันเคยท่วม ตอนนี้มันก็แก้ปัญหาได้ไปอีกหนึ่งอย่างค่ะ น้ำในสระของเรามันแห้งเนี่ยเราก็สามารถสูบน้ำดึงขึ้นมาในสระได้ ขอบพระคุณอีกครั้งแล้วกันค่ะ
ถือเป็นแปลงตัวอย่างของโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ที่ปตท.สผ.และสปก.ตั้งใจที่จะช่วยสร้างความสมดุลในการจัดการน้ำให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ